สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะใหม่ก็จะมานำเสนอเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนอาจจะรู้บ้างหรือว่าไม่รู้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็เพราะว่า ในเชียงตุงนะคะเขามีการรับซื้อผมของเรานี้นะคะไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยมีหรือเปล่านะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็คือใหม่ก็เจอนะคะ เจอผมแม่นะคะที่กองไว้ใส่ถุงไว้เต็มเลยนะคะ ว่าแม่เก็บไว้ไปทำอะไรนะคะ แต่ใหม่ก็เคยรู้มาบ้างแล้วเนาะว่าแม่จะเก็บไว้ไปทำอะไรนะคะ คือหลายท่านอาจจะแบบเคยเห็นมาบ้างก็ได้นะคะ ในพม่าหรือว่าในเชียงตุงเนาะคือใหม่นะคะ เห็นคลิปหนึ่งนะคะ เป็นรายการน่าจะเป็นรายการที่ประเทศไทยนะคะ เขาไปถ่ายทำที่ พม่าหรือว่าย่างกุ้งอะไรสักแห่งคือใหม่ดูนานมากแล้วนะคะ แล้วก็จำไม่ค่อยได้แล้วก็หาไม่เจอแล้วนะคะ เพราะว่าใหม่ดูตั้งแต่ใหม่อยู่ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ แล้วไปดูกันนะคะ ก่อนจะไปดูผมยุ่งของแม่นะคะ ก็ฝากกด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ผมยุ่งแบบไหนเนาะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือผมยุ่งเนาะเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ คือทุกๆปีหรือว่า อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีแม่ค้านะคะมารับซื้อนะที่เชียงตุงเขาจะไม่ขายเนาะเขาจะเรียกว่าแลกนะคะแลกกับสิ่งของอะไรก็ได้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้อนชามหรือว่าอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ สิ่งของนะคะ เพื่อที่จะมาแลกผมยุ่งที่เราหวีอ่ะที่เราหวีแล้วก็ร่วงออกมาเนี่ยเวลาเราหวีใช่ไหมจะมีผมร่วงออกมาแบบนี้เอ้ยผู้ผิดร่วงเนาะผมร่วงออกมานะคะ แล้วก็เราก็ม้วนๆแล้วก็เก็บไว้สะสมไว้เป็นปีๆแบบนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือใหม่ไม่ได้เห็นเขามาเก็บ2 ปีกว่าแล้วนะคะ ใหม่ไม่เห็นเขามาเก็บเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงโควิด -19 หรือว่าเขาเลิกเก็บไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้เนาะ คือถ้าเกิดเขามาเก็บแบบใหม่จะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ว่าเขาเก็บไปทำอะไรเนาะแล้วก็เอาไปทำ วิกผมหรือเปล่าหรือว่าเอาไปทำอะไรสักอย่างแบบนี้นะคะ ก็ต้องรอติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวใหม่จะให้ดูผมยุ่งคือมันแบบดูไม่ค่อยสวยอะเนาะก็เลยแบบนี้นะคะ คนอะเนี่ย ผมยุ่งแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเป็น ไอ้นั่นนะเนี่ย น่ากลัวมากเนาะ <laughs> คือมันไม่ค่อยสะอาดนะคะคือมันเป็นอะไรไม่รู้อะใหม่จะ สาธิตให้ดูเนาะว่าเขาเอายังไงแบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะก็คืออันนี้คือแม่สะสมมานานมากพอสมควรนะคะผมยุ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ ผมยุ่งหรือว่าผมร่วงเนาะที่เราหวีผมแล้วก็ได้มาแล้วก็เก็บสะสมมามันก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะแบบนี้แหละเขารับแลกสิ่งของนั่นเองนะคะบอกเลยว่าผมที่เชียงตุงมีค่านะคะที่ผมร่วงต่างๆเนี่ยมีค่ามากเลยนะคะเก็บไว้สะสมไว้เป็นปี2ปีก็ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะพอเยอะเสร็จใช่ไหมคะก็จะมีแม่ค้านะคะมาแบบมีผมยุ่งไหมมีผมยุ่งไหมอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็บอกว่าถ้าเรามีนะคะเรามีเยอะแล้วเนาะเราก็ ไปให้แม่ค้าแม่ค้าเขาก็จะชั่งนะคะชั่งผมของเรานี่แหละพอชั่งเสร็จนะคะก็เขาก็จะดูว่า1 กิโลละจะได้เท่าไหร่แบบนี้นะคะก็จะแลกเป็นสิ่งของไปนะคะเนี่ยเขาก็จะดูผมแบบนี้นะคะเขาก็จะหยิกๆดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมหรือใช้ไม่ได้แบบนี้นะคะถ้าเกิดใช้ได้เนี่ยเขาก็จะรับแลกไปแบบนี้เนาะอันนี้ดูดีแปลกมากเลยอะทำไมผมมันเป็นแบบนี้ ที่ผมสั้น ทำไมผมนี่ดูเหมือนมีชีวิตมากเลยเนาะคือแบบตอนแรกก็ หยุมๆกันแบบนี้นะคะแต่ว่าไว้ เราเอามาไว้นานๆนะแต่กับติดกันแบบนี้เนาะแปลกมากเลยอะ ดูนะคะ <laughs> ดูก็น่ากลัวเหมือนกันคือแม่เก็บไว้เยอะมากนะคะเป็นถุงเนาะเนี่ยผมยุ่ง <laughs> แปลกมากเลยเนาะเขาน่าจะเอาไปทำวิกนะคะวิกผมส่งที่ย่างกุ้งอะร้านน่าจะมีที่ย่างกุ้งนะคะจะเป็นร้านที่เขาทำเกี่ยวกับวิกผมแล้วก็ส่งออกนอกประเทศด้วยนะคะใหม่เคย ดูรายการคลิปหนึ่งจากพี่น้องไทยที่ไปถ่ายเหมือนกันนะคะเขาก็ตามตูดแม่ค้านะคะไปสัมภาษณ์เนาะไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาบอกว่าเก็บผมไปทำอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาไปทำวิกผมส่งออกนอกประเทศนั่นเองนะคะ เนี่ย <laughs> ดูดิแปลกมากเลยอะ โอเคนะคะเดี๋ยวใหม่จะทำให้ดูนะคะคือเขาจะเอาเวลาเราหวีผมใช่ไหมหวีผมหรือว่าผมร่วงตามพื้นอะไรแบบเนี้ยหวีผมผมติดมาใช่ไหมเราก็หยิบมาแล้วก็ม้วนๆแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้เยอะๆแบบนี้นะคะพอได้เยอะๆเสร็จแล้วก็นำไปแลกสิ่งของจากแม่ค้าที่มานำเสนอให้เรานั่นเองนะคะเราไม่ได้ขายผมตัวเองนะคะ เขาจะเรียกว่าแลกเนาะแลกเป็นสิ่งของต่างๆนะคะถ้าเกิดขายเนี่ยเชียงตุงเขาก็จะถือนะคะว่าเขาไม่ขายเขาไม่ขายผมอะไรแบบนี้เนาะเขาจะขาย เขาจะนำมาแลกอะไรต่างๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่งเนาะบางครั้งนะคะชามไม่ต้องซื้อเลยนะคะก็เก็บผมร่วงสะสมไว้เป็นหลายปีนะคะแล้วก็มีเยอะแล้วก็ไปแลก โอ้ไปแลกนี้ได้ชามนี้เป็นโลโลเลยเอ้ยเป็นโหลเลยนะคะว่าจะเป็นช้อนชามอะไรต่างๆนะคะก็จะนำมาแลกนั่นเองนะคะโอ้บอกเลยว่าดูดีเยอะมากแม่บอกว่าขนาดนี้ยังไม่เยอะพอนะคะต้องเยอะกว่านี้นะคะจะแลกชามได้เป็น โหลโหลเลยนะคะ ผมยุ่งหรือว่าผมร่วงนะคะมีมูลค่ามากเลยนะคะก็อย่าทิ้งนะคะก็เก็บไว้ถ้าเราอยากจะ แลกอะไรได้เนาะเราก็เก็บไว้นะคะถ้าใครยังไม่รู้นะคะก็เก็บไว้ได้เลยแบบนี้นะคะก็เขาจะเก็บไปทำวิกผมแล้วก็ส่งออกนอกประเทศเห็นร้านรู้สึกร้านใหญ่เหมือนกันนะคะที่เขาเห็นทำที่ ย่างกุ้งหรือว่าอะไรสักแห่งนี่นะคะอยากจะเก็บก็เก็บไว้เนาะเพราะว่าแต่ละปีแต่ละปีเราก็แบบทิ้งไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแบบนี้เนาะก็สามารถที่จะเก็บไว้แล้วก็เก็บไว้เยอะๆแล้วก็มาแลกอะไรที่เชียงตุงก็ได้นะคะคือเขาเรียกว่าไม่ไร้ประโยชน์อะเนาะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฝากไปดูคลิป เพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปของน้องใหม่เชียงตุงนะคะใต้คำอธิบายนะคะเข้าไปชมแล้วก็ไปเลือกชมได้เลยนะคะว่าจะเป็นบันทึกหัวใจในเชียงตุงแล้วก็ <laughs> reaction หรือว่า อะไรต่างๆเนาะก็สามารถเลือกชมได้เลยนะคะขอบคุณที่สนับสนุนน้องใหม่เชียงตุงนะคะบ๊ายบายค่ะ